ตัวนี้นะคะเป็นล้อแม่เหล็กตัวเก่าที่ สภาพไม่น่าจะใช้ได้แล้ว เดี๋ยวเราก็จะเปลี่ยนตัวใหม่ให้ลูกค้ากันนะคะ มัดไฟตัวเก่าก็ไม่น่ารอดแล้วนะคะ สังเกตได้ว่าไหม้จ้ะ ไหม้เกรียมเลยจ้ะ เดี๋ยวเราก็จะเปลี่ยนเป็นตัวใหม่ไปให้ลูกค้านะคะ น้ำมันเครื่องในตัวรถก็เหลืออยู่แค่นี้นะจ๊ะ คือแห้งมาก ค่ะ อาการรถที่เข้ามาซ่อมนะคะ ก็จะมีอาการรถสตาร์ทไม่ติด แล้วก็ไฟโค้ดจะแจ้งเตือน เดี๋ยวเราจะมาเปิดให้ดูนะ ตอนนี้เราได้ทำการแก้ไขให้เรียบร้อยแล้วนะคะ สังเกตได้ว่าไฟเตือนไม่มีแล้วนะ เดี๋ยวจะลองสตาร์ทให้ดูค่ะ สตาร์ทติดใช้งานได้ปกติแล้วนะคะ AKK จัดให้ค่ะ